สวัสดีครับ นี่ครับบ้านดินครับ กำลังจะก่อครับ เพิ่งก่อได้3 ขั้นครับ ก็บางบ่ายนี่ครับบางบ่าย3ครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ครับ อิฐดินครับ เอามากองไว้ครับมื้ออื่นเช้าเฮ็ดใหม่ครับ มื้ออื่นเช้าก็สิ ก่ออีกครับ ทีละ3 ขั้น3 ขั้นไปเลยครับ <coughs> มีการเทคานครับเทคานดิน ขนาดบ้านก็3 เมตร 50คูณ4 เมตรครับ นี่ไปครับ3 เมตร 50ทางนี้4 เมตรครับ ครับ ครับกองดินที่เหยียบครับ เหยียบดินใส่เฮ็ด อยู่หันครับบ้านครับบ้านดินนะ ครับ ครับนี่ เอาดินแช่น้ำไว้ก่อนครับ เทเป็นดินกอครับ ครับ เท นี่เทข้ามท่านแล้วนะครับ เทข้ามมาท่านแล้วครับ เทข้ามมาท่านแล้ว ครับเบิดงบก่อนครับ นี่ครับ เทเต็มไปเรื่อยๆครับเทเต็มไปเรื่อย เทเต็มไปเรื่อยเต็มไปเรื่อยเต็มไปเรื่อยครับประมาณ15 นาทีก็ พลิกก้อนอิฐออกครับเดี๋ยวก้อนอิฐมันจะติดกับ คานของเราครับ ที่งบนี้ใช้ไปครับ ห้องหนึ่งนี่ เทคานนี่ สร้างอิฐสร้างหินปูนทรายมา เบิดอยู่ประมาณพันกว่าบาทครับ จะสร้างมีอยู่ครับนี่ครับมัน จะเทคานอีกครับเนี่ยอยากให้ประหยัดก็เอามองได้ทุบอิฐทุบตึกทุบหยัง ก็เศษอิฐเศษปูนครับมาวางใส่เลยครับ วางใส่ครับ วางใส่ก็อย่าให้มัน ติดกับผนังนะครับติดกับเป็นคานนะครับเอาไว้กลางๆครับ นี่ครับ นี่ก็จะทุบออกมาใส่ครับนี่ครับแบบขึ้นอย่างนี้ครับก้อนใหญ่เลยครับก้อนอิฐ เทปูนใส่ครับเทคานใส่ เอามากองเอามากองครับ พอดีก็ทุบบานออกครับ มันเก่าแล้วครับทุบออกก็เลยเอามาใส่ครับ เอามาใส่สิครับนี่ เฮ็ดไปเรื่อยครับไปเรื่อย หลังใหญ่อยู่ครับหลังใหญ่อยู่ที่แรกนึกว่าจะหลังบ่ใหญ่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหลังแบบใหญ่เลยครับ ออกมาพีอีก เป็นห้องนอนห้องน้ำ เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าหลายครับ เฮ็ดไว้ เพิ่นนะครับแม่บ้าน เพิ่นก็สิเฮ็ดอีกห้องครัวมั้ง ต้นกล้วยก็มี กล้วยกำลัง โอ้ แก่ครับ 2-3 มื้ออาทิตย์หน้าครับมั้ง เอาไปตัดไปโบมใหม่ครับ ครับ รอบๆบ้านครับรอบๆ ปลูกหุ่งไว้แต่กิน สุก2 หน่วย อันนี้ที่เก็บ ก้อนดินครับก้อนอิฐครับที่เก็บไว้ครับหน้าฝน เฮ็ดแล้วก็เดี๋ยวไว้เลยหน้าฝนพอดีฝนตกก็เลยบ่มีหม่อง เก็บของเก็บก้อนครับก็เลยเฮ็ดหลังคาใส่ครับ เก็บไว้ เหยียบอิฐก้อนอิฐตากไว้กันครับ ยามมาแรงมากก็ไปกรีดยางครับกรีดยางพาราเนี่ยครับ ส่วนเวลาว่างครับจึงค่อยได้มาเฮ็ด บ้านดินครับ ไปฝันอยากมีบ้านครับ ไปพ้ออาจารย์โจรจันไดอยู่ใน YouTube แบบแรกมากเลยครับบ้านดิน เพราะหยังเพราะว่า ใช้เงินหน่อยนะครับสำหรับคนบ่มีทุนนะครับ บ่มีทุนผมกับบ่มีทุนด้วยกันผมก็ ลองเบิ่งก่อน กำลัง มีกำลังนะครับมีกำลังอายุบ่หลาย กำลัง29ครับ บ้านดิน ลองเฮ็ดเล่นๆเบิ่งครับนี่บ่ได้เฮ็ดจริงจังครับเล่นๆเล่นๆนี่นะครับ คืออาจารย์โจรเพิ่นว่านะครับเฮ็ดเล่นๆ ผมก็ลองเฮ็ดเล่นๆเบิ่งเฮ็ดไปเฮ็ดมาม่วนตัวละครับ ม่วน เฮ็ดเล่นๆคนขี่ไปขี่มานำหนทางนี่กายไปนี่เขาไปกรีดยางเขาก็จอดแนมเบิ่งเขาเฮ็ดแม่นเฮ็ดหยังเขาวะ ผมก็ยิ้มให้ซื่อเขาก็ แนมซ้ายเขาสิจอดรถก็บ่จอด เลี้ยวรถ เลี้ยวนำเบิ่งบ้านดินนี่ก็ย้อนจะเลือบลงคลองคือกัน นี่ครับ ขนาดอิฐก็มาตรฐานเลยครับ4 คูณ 8 คูณ 16สีดินก็งามอยู่สีออกเหลืองๆแต่ในกล่องมันยังบ่เหลือง ครับ ที่เหยียบดินครับ เหยียบง่ายๆเลยครับ มาหอดขุดไว้ เป็นผงลงหมดเลิกนะครับ มาตัวนอน เพิ่งก้อมือแรกครับได้ซ้ำนี่ครับก้อมือแรก สามขันเลยครับ ง่ายๆ น่าจะแข็งแรงแห้ง แข็งแรงครับ เดี๋ยว รอชม ติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อผมจะ พยายามถ่ายลง YouTube นี่ครับกดติดตามนำแน่ ครับเพื่อเปลี่ยนกำลังแรงใจ แบบชีวิตง่ายๆนะครับ เฮ็ดโลดเลยครับเฮ็ดโลดคิดใดเฮ็ดโลดครับ ลงมือทำครับ เห็นผลแน่นอนครับ สวัสดีครับ